มันมันมีเวลาอยู่บ่ได้เลย
สวัสดีครับพี่น้อง
หน้ามันเขาแต่อันเนี้ย
FC
ไอ้เฟซอันเนี้ยขาผมเวอร์
มื้อนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามาเล่นนำน้องๆทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ครับพี่น้องครับ
อีหยังก็เว้าทำไม
วันนี้มาดูซ้อมนะครับ น้องๆทีมงานนะครับมีผู้ใดแน่เดี๋ยวสิพาไปเบิงอันนี้น้องแป้งโกะนะครับ
แม่นค่ะ เป็นนางเอก
อ่ารับบทเป็น
เป็นเงีย
หัวหมา
เป็นแขวมา
นี่ฮอดดีเป็นยังบัดนี้ อาการหนักแล้วฮอดดีเออบอกแล้วว่าจะเล่นกับระบบว่ะอืม <coughs> บอกแล้วยามคืนอย่าไปหาเหี่ยวใส่โกกม่วงเห็นบ่ <coughs> เป็นจั่งใด
โอ้ยสั่งโอ้ยแบบว่ายางยางก็แบบใหม่แต่แค่ยัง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 
อืม ฮอดดี้อาการหนักครับ อ้าวเดี๋ยวมาลำนำเขาบ่นี่
ลำครับ
เจ้ได้รับบทเป็นหยัง
แม่น
แมว
ครับ แม่วัด
เดี๋ยวอ่ะ
แม่วัดซะด้วย
เอออันนี้น้องฟิล์ม
สวัสดีครับ
รับบทเป็นหยัง เออ เป็นม้า
คือหูว่ามา
ว่าเราบอกอยู่เด้
เออคือหู
นี่โอ้
มาค่ะ
น้องก้อยชาลินีป๊าดหน้าจั่งใดมาขาวให้แท
อย่าว่าอัดเหรอเอาอยู่บ่เขาแต่นานบ่ค่ะ
้
น่ารักเขาบ่น่ารักเขาบ่ที่รัก
อืม ขาว ผู้ใดเอาบักค้อมาให้นี่
เพิ่นซื้อหยัง
ไปลัก
ไปลัก
ผู้ใดเอาบักค้อมา
ไปรัก ก็ไปเอาอยู่บ้านหลังไง
โอ้
แต่ว่าหวานหวานเด้บ่บ่บ่สมคือมื้อนั้นกินและหวาน
สรุป
มาขอรักเนาะ
บ่คอรักมันก็เลยหวาน
สรุปคือลากว่าขอพ่อโจ
สรุป
เออ
แต่พ่อพ่อโจแล้วกินแต่เบิดมือได้บ่พอ
เนาะแล้วก็บ่นี่เริ่มแสบท้องแล้ว
อืมอย่าว่าบ่ขี้เด้อ
ผีบ่
เราอื่นไปทั้งเม็ดเลยเด้
อืม
อือปวดดากนี่บ้า ไม่มีมารยาทเอานะเรานะโทษได้เลยเด้อบ่ได้สิว่าสิเว้าเรื่องขี่เรื่องหยังดอก
เอาเอาป๋อมแป๋มเกิดรุ่นนั่นก้อย ชาลินีติ
เป็นหยัง เกิดรุ่นหอด
อีหลีเนี่ย
คำแค้นเกิดรุ่นหอดไอฟอร์ด
ปะไว้จะว่าไอ้ฟอร์ดเถอะ
ซื้อฟอร์ด
อีหลีนี่บ่
อีหลี
คนซื้อฟอร์ด
มึงเป็นน้องเขาอีกติ
Yes sir
โอ้
พูดเลยว่าอีหลี
เป้าอีหลีเนาะ
ฟอร์ดอายุจักปีสัน
บ่
เอาเขาเกิด C หนึ่งตาเกิด C สองนั่นสิบ่มาบอหยังมาเถียงแท้
อย่าว่า
เอ้ฟอร์ดจักปีแล้ว
ยี่สิบหกครับ
อันนี้ดิ
เย็บหา
เอามึงยิ้มหาอีหลีเนี่ย
เออทำไมทุกคนคิดแบบนั้นนะ สงสัยวุฒิภาวะเราเกินอายุไปนิดนึงมันเป็นหนาดอก
หนูก็ฟอร์ดรุ่นเดียวกัน
เข้ากับเข้ากับโตตามที่รักไงยันผสมกัน ยันไงบ่ท่านก็เลยฝ่าว
กูถามมึงดูมึงแต่งหน้าให้หยัง มึงแต่งหน้าให้หยังมาสอนมึงซื้อมึงแต่งหน้าให้หยัง
เฮียหน่อยบอกว่า ต่อไปนี้ทุกคนจะมาต้องดูดี
กระสร้างได้แต่งซุมือ
ผิวพรรณต้องสดใส หน้าตาต้องสดชื่น
บ่บ่แม่นแบบว่า
สดชื่นมาเลยสดชื่น
ก็มึงบ่แต่งนี่แหมมันเบิ่งมันเป็นตาเบิ่งก็แต่งผู้ดีแล้วดิ
ลอกพื้นนี่ส่วนสิหาซื้อได้แต่อย่ามาดูถูกลอกพื้นข่อยปานนั้นเด้อ
ส่วนสิฝากเขาซื้อได้ติ
ติ๊กตอกข่อยก็ไปเอฟมาสู่รองพื้นแล้วมันเข้า
โอ้
ว่าต้องใส่ร่องพื้นใส่เป็น primer เอา
อหย่างคือไพ่มือ
primer มันจะปรับแบบสีผิวให้มันสว่างให้เนียน แล้วก็จะเห็นให้หนาเงามันบอ
ใหญ่หลาก็เลยว่าไพรเมอร์ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอแม่นบ่
แม่ เดี๋ยวมันมียี่ห้ออยู่บ่บอกดอกได้นี่เพิ่นบ่ทันได้จ้าง
บ่
แม่นบ่
อ่ะ
ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ
จริง
สีหลามันดำมันก็ปรับให้หน้าหลาดำลง
โบมันสิเนี่ยสว่างน่ะเธอจะสว่างจ้าเลยมันเปิดไฟ
เอายาวผิวอย่าของมาเป็นบรรทัดฐานในการซื้อ
ไม่ มันได้หมดถามดูถ้ารู้จักคนถ้าคนแต่งหน้ารู้จักน่ะ ช่างแต่งหน้าเขาจะลงครีมบำรุงแล้วก็ primer แล้วก็อันค่อยลงรองพื้นเนาะบาง
แต่มันซอย
อืม
คนก็ลงมันตบ
ได้หลายอีหลีเด้ซอยได้หลาย
แมน
เอาดีๆว่าเป็นมาท่าไปแล้วเท่า
ในเซเว่นก็มี
เดี๋ยวต้องลองเบิ่ง
แบบใด
เอาไปซ่อมก่อน
กันยังว่าเพิ่นบ่จ้าง
บ่
เอานี่เด้นันทวัฒน์ก่อสร้างอะเด้ TOA
อย่าหยอกเขาแห้งกับฮักเขาหลายเกินสุด
อืม
เนี่ยมักมักจีบเฮาดิจีบดีดีดิเห็นเฮายามใดนั่นอยากหยอกอยากหยังเฮา
มอบตัวซะเถอะ
เอ้าเปียคือหัว
ไม่ยังอะไรหัว
อีหลี
ยังก็บ่ได้มันบานอย่างเวลา
พ่อโจรับพ่อโจรับรู้วันนี้เราแอบมักละแต่เราทำเป็นมาเฮ็ดให้ลาหัวก็พี่มอสอิมก็มีอะไรเสียเราเฮ็ดให้ลาหัวถ่ายรูปเขาที่โน่นที่แต่ที่จริงนะคืออยากให้เขาห่วง
อืมอืม
แต่ว่าเขาน่ะเข้าใจว่าเขาเฮ็ดงานแบบนี้นะ
มันเป็นจังซี่อะเนาะ
เนาะอายเนาะอย่าอย่าแนบผัวคอยดูเด้อ
ยัง
ถามมึงไงมึงเสียมันบ่
ยายอย่าอย่าแนว
มึงเสียมันบ่
เครื่องเครื่อง
หนูเสื้ออร่อยเปอร์เซ็นต์
อย่าสิไปใกล้เขาหลาย
ป๋อมแปมเสียงวีหกตะกี้ป๋อมแปมเสียงวีหกนี่น่ะ
เกือบแล้ว
อืม
ไม่ยันนี่ล่ะไปนั่นน่ะคอย อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
เสียงนี่หก
มีความจริงได้ปากกดแล้ว
กันเราเป็นผู้ไปเบ้าเอาคอย
เฮ้ยกูบ่ได้ไปเว้าเด้อกูไปกินหลันเขาน้ำเขาซื่อ
มันมีเป็นติดมาสอดของว่ามาขวกันคือเก่า
ๆอันนี้น้องคำแคนรับบทเป็นอะไรครับ
เป็นผัวหนู
เขา
ตั้งแต่มาอยู่สาวหน่อยนี่เด็กผัวหลายหลาย
ว่าจากสั่น
รับบทเป็นหยังก่อนตู้เป็นฤาษี
เป็นฤาษี
เออ
ออกน้ำชีเปื่อย
เออ
ครูปั๊บชื่อชีเปื่อย
อันนี้ฟอร์ดสิทธิชัยรับบทอิหยังก่อนสิทธิอิหยังก่อน
กิตชัยครับ
โอจิตตชัย
ตะไซ
รับบทเป็นหยัง
รับบทเป็นสินสมุทรเป็นลูก
สิงห์สมุทรนี่คือหยัง
เคยเคยเบิ่ง
สิง เอาสิงห์สมุทรนี่คือหยังเหงา
สินสมุทรเป็นลูกยักษ์ครับ
โอ้
ลูกยักษ์กับลูก
เคยเรียนบอลพันวรรณคดีไทย
บัวกูเรียนภาษาอังกฤษ
สเน็ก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 ติ๊กติ๊ก
ไอ้เหยียบไปบ่เศร้าเลยดินเศร้าหันใจรับบทเป็นหยังเนี่ย
ครับผม
คือหนาคือกระต่ายแท้
โบเมนตาเพิ่มแม่คนตาหน้าแม่
รับบทเป็นสุดสาครครับ
อีหลีเนี่ย
ครับผม
ไม่หาน้ำมากินได้ไหมเอา
ที่รักโอ้ย
กูใส่มึงแม่
เขาเลยสิหูว่าคบกันอยา
แต่มันหูได้ว่าคนตา
เจ๊มันเว้าอีหยังกับว่ายานดวงกูตกจังเลย
ก็รู้ว่าคนตาคนตาคนตาอะไร
บ้านนี่ก็คือบ้านก็คือก็คือไผเลย
บรรยากาศการซ้อมครับพี่น้องมวนว่างของมวนห้องซ้อมเปิดติดแอร์พร้อมโอ้ยหาแนวมานอนเว้นอยู่นี่ก็นะคุณน่ะบอสโจสอนรถติดแอร์ให้ห้องซ้อม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องซ้อมห้องดนตรีครับบัดนี้หม้องนี้คือห้องซ้อมลำ
ก็ไปส่งปีสามแล้วเนี่ยก็เลยว่า.